ส่วนมากก็จะเป็นพวกอาวุธก็เป็นจะมีมีดพวกระเบิดพวกปืนบ้างอย่างเงี้ยครับ วิธีการที่ไปก็เป็นแบบว่า เราจะนัดกับพวกเราแล้วก็ไปตีกับเขามั่งอย่างนี้ไม่ก็พวกเราโดนมาก่อนแล้วก็ไปเอาคืนให้พวกอย่างเงี้ยครับ ก็เคยโดนอยู่รอบหนึ่งครับตอนปีหนึ่ง โดนฟันเข้าหัวเส้นเลือดใหญ่ อ้าปากไม่ได้อยู่อาทิตย์หนึ่ง หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมครับเหมือนแบบว่า โดนทำแล้วแบบว่าเออต้องเอาคืนอย่างเงี้ยครับ ไม่ยอม
ก็แบบด้วยความแบบรักเพื่อนครับรักสถาบันเงี้ยครับตามเพื่อนครับ ก็เลยต้องออกไปตีกันแล้วมีความเชื่อผิดๆอย่างเงี้ยครับ แบบศักดิ์ศรีที่แบบ เราใช้ศักดิ์ศรีแบบไปในทางที่ผิดครับคิดว่า ถูกหยามไม่ได้อะไรอย่างงี้ไม่ได้ครับถอยไม่ได้
นี่คือเสียงบอกเล่าของเหล่านักเรียนอาชีวศึกษากับปรากฏการณ์ยกพวกตีกัน ซึ่งล้วนมาจากคำว่าศักดิ์ศรี รักเพื่อนพ้องพี่น้องร่วมสถาบัน บางก็ทำตามกระแส และไม่ต้องการให้ใครมาดูหมิ่นหยามเหยียด นี่เป็นเพียงตัวอย่างที่สะท้อนให้เห็นว่าปัญหาอาชีวะยกพวกตีกัน ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นปัญหาสังคมที่ยากจะหาทางแก้ด้วยเหตุนี้เองทางศูนย์ฝึกเด็กและเยาวชนบ้านกาญจนาภิเษกจังหวัดนครปฐมและภาคีเครือข่าย จึงเดินหน้าจัดกิจกรรมค่าย เราและนายอาชีวะอย่างดีนำเด็กกลุ่มเสี่ยงจากบ้านกาญจนาภิเษกกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คน มาร่วมเข้าค่ายกับนักเรียนที่ยังมีพฤติกรรมยกพวกตีกัน จากอาชีวะสามแห่ง ได้แก่วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ วิทยาลัยเทคโนโลยีสมุทรปราการชำนิและวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงเทพ เพื่อใช้ต้นทุนความผิดพลาดของน้องๆบ้านกาญจนาภิเษกมาเป็นภูมิคุ้มกันให้กับเด็กอาชีวะ ในการหลุดพ้นจากวงจรแห่งความขัดแย้ง ที่นำสู่การยกพวกตีกัน
จริงๆแล้วเราก็ เป็นห่วงเนาะที่เด็กอาชีวะเนี่ยนะคะเขาต้องเข้าสู่วงจรแห่งความขัดแย้งนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือการเป็นจำเลยของสังคมมันเท่ากับการมีอัตลักษณ์นะคะของการที่เป็นเด็กที่ ที่อาจจะมีพื้นที่ในสังคมที่น้อยเนาะแล้วเราก็มีความเชื่อด้วยว่าแท้ที่จริงตัวเขาคงไม่ได้ไม่ได้เลวร้ายอะไรใช่ไหมคะแต่การกระบวนการที่ที่มันส่งต่อมาหรือที่เราเรียกกันว่ามรดกบาปเนี่ยนะคะที่มันส่งมาถึงเขาเนี่ยมันก็มันก็มีส่วนอย่างมากงั้นเมื่อเรามีโอกาสเนาะที่ได้รับการร้องขอจากหลายๆฝ่ายว่าทำอย่างไรถึงจะใช้ต้นทุนที่ผิดพลาดของเด็กบ้านกาญจนาภิเษกซึ่งผ่านการบ่มไปในระยะหนึ่งจนมันแปรรูปเป็นวัคซีนได้เนี่ยนะคะฉีดกลับไปให้กับเพื่อนๆที่อาจจะยังอ่อนแออยู่ มันมีประจักษ์พยานอยู่ในบ้านหลังนี้เยอะนะคะเรามีเด็กอาชีวะซึ่งก่อคดีมาอยู่กับเราประมาณสักยี่สิบกว่าคนจากสิบ สิบสองโรงเรียนซึ่งบางโรงเรียนเป็นคู่ขัดแย้งอย่างรุนแรงมาก่อนแต่เราพบว่าเมื่อเขามาอยู่ที่นี่นะคะเขาก็ เขาก็เบิกบานเขาก็งดงามเขาก็ดูดีนะคะแล้วความคิดที่ผิดพลาดของเขามันก็สามารถเอาออกไปได้แล้วก็เกิดความคิดใหม่ที่มีพลังกว่าซึ่งเราก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้มีเฉพาะเด็กที่มาอยู่กับเรามันคงมีอยู่ในเด็กวัยรุ่นทุกๆคนที่เราเรียกกันว่า พลังด้านดีของเขาใช่ไหมคะดังนั้นแทนที่เราจะรอให้เขาไปก่อคดีไปฆ่ากันแล้วก็ถูกจับแล้วก็ถูกส่งมาอยู่ในบ้านหลังนี้นะคะเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยป้าว่ามันช้าไปใช่ไหมคะดังนั้นถ้าเราพอมีประสบการณ์อยู่ชุดหนึ่งแล้วนะคะมีบทเรียนของเราอยู่แล้วทำอย่างไรเราถึงจะใช้ สิ่งที่เรามีเนี่ยนะคะกลับไปเฝ้าระวังแล้วก็ปกป้องพวกเขาตั้งแต่ต้นทาง
รุ่นพี่จากบ้านกาญจนาภิเษกอย่างพงธรศรีวงศ์มั่นใจว่ากิจกรรมครั้งนี้จะช่วยให้น้องๆอาชีวะเปลี่ยนความคิดและยังช่วยป้องกันการเกิดปัญหาซ้ำซากจึงตัดสินใจเข้าร่วมพร้อมทั้งยินดีที่จะถ่ายทอดความผิดพลาดของตน
ก็ที่พวกผม มาทำเนี่ยกิจกรรมวันนี้ครับก็ แบบอยากไม่ให้ ไม่ไม่อยากให้น้องๆมาก้าวก้าวพลาดแบบพวกผมอะครับ ก็แบบ เหมือนว่าเราช่วยป้องกันไปก่อนครับว่า จะได้ไม่ต้องเกิดเหตุการณ์ซ้ำๆอย่างเงี้ยครับ
วันนี้เป็นความสำเร็จอีกขั้นของกิจกรรมค่ายหลังจากที่น้องๆได้ร่วมคิดร่วมถอดบทเรียนและวางแนวทางแก้ปัญหาร่วมกันในที่สุดก็สามารถเปลี่ยนความหมายของคำว่าศักดิ์ศรีในมุมมองของพวกเขาไปในอีกทางหนึ่งซึ่งตรงข้ามกับในอดีต
จริงๆเอ่อเราไม่ได้อยู่ๆเปิดคำว่าศักดิ์ศรีแบบรัฐธรรมนูญให้เขาดูเนาะเราให้เขาดูหนังเรื่องหนึ่งยาวความยาวครึ่งชั่วโมงเป็นเรื่องของเด็กอาชีวะคนหนึ่งซึ่งไปฆ่าคนแล้วนะคะแล้วก็มาติดอยู่ในสถานควบคุมแล้วเราเอาเรื่องของเขามาทำเป็นหนัง ซึ่งในหนังเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงเสียงจริงเลยนะคะแล้วก็บางตอนในหนังมันถูกพูดชัดซึ่งเจ้าตัวเขาเอาจากคำพูดจริงของเขามาเลยนะคะตอนเราทำรีเสิร์ชเขาพูดว่า ศักดิ์ศรีหน้าตาเป็นอย่างไรผมไม่รู้แต่มันทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนไป เขาพูดด้วยความรู้สึกที่หดหู่แล้วก็เศร้าหมองพอหนังจบเราก็ให้เขาหยิบคำนี้นะคะมาคุยต่อว่าแล้วศักดิ์ศรีของเขามันเป็นยังไงปรากฏว่าศักดิ์ศรีของเขามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เขาเคยคิดทั้งหมดเลยไม่ใช่เรื่องของเสื้อช็อปไม่ใช่เป็นเรื่องของการได้ไปตีคนอื่นไม่ใช่เป็นเรื่องที่การที่เราไปทำให้เขาเจ็บแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา power ขนาดยิ่งใหญ่มากไม่มีเลยแต่เป็นเรื่องของ เราทำอย่างไรไม่ให้พ่อแม่เราถูกด่าว่าเลี้ยงลูกเป็นคนเกเร ผมว่าแค่นี้เราก็มีศักดิ์ศรีแล้วหรือทำอย่างไรที่จะให้เราเนี่ยนะคะจบไปแล้วมีงานทำเลี้ยงพ่อแม่ได้แค่นี้ผมก็ว่าเราก็มีศักดิ์ศรีแล้วคือมันกลายเป็นคนละเรื่องไปเลยกับที่เขาคิดเมื่อเราย้อนถามว่าอ้าวแล้วเมื่อก่อนที่เขาคิดแบบนั้นเพราะอะไรเขาก็ขำๆกันเนาะเขาบอกไร้สาระ ซึ่งคำพูดทั้งหมดนี้เป็นของเขาเองไม่ใช่ของเรา
ครับก็ ที่นี่ก็จะมีให้เราวิเคราะห์ข่าวใช่ไหมครับเราก็จะได้เห็นผลเสียของข่าวต่างๆเนี่ยครับ เราจะได้รู้ว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้ถูกกระทำบ้างเนี่ยเราจะมีความรู้สึกยังไงครับ ผมว่าความคิดผมมันเปลี่ยนไปแล้วครับ คือยอมถอยดีกว่าครับ ดีกว่าต้องมามีชีวิตอยู่อย่างเงี้ยครับ
เมื่อถามถึงการแก้ปัญหาให้ตรงจุด มีหลายมุมมองที่สะท้อนผ่านมา อย่างนายอนุวัฒน์ศรีโบราณ อดีตนักเรียนอาชีวะที่ถูกยิงจากเหตุความขัดแย้งการยกพวกตีกันของนักเรียนต่างสถาบัน จนกลายเป็นผู้พิการ เน้นย้ำว่าการแก้ปัญหาเรื่องนี้ต้องเริ่มที่การปรับเปลี่ยนวิธีคิด และทัศนคติของตัวน้องๆอาชีวศึกษาก่อน
เอ่อ ถ้าผู้ใหญ่อะคงจะ เขาเรียกอะไรอะครับ ทำอะไรได้ไม่มากเท่ากับตัวเด็กเองครับ มันอยู่ที่ ถ้าสำ ในมุมของผมนะ มันอยู่ที่ความคิดของเด็กเองที่มากที่สุด ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าจะอยู่ว่าผู้ใหญ่ไม่ดูแล ผู้ใหญ่ไม่มีสื่อดี ๆ ให้เด็ก เราจะไปโทษแต่ผู้ใหญ่ไม่ได้ ต้องโทษตัวเองก่อนครับ ต้อง ต้องให้น้อง ๆ คิดเองให้ได้ครับ
ด้านนางทิชา ณ นครเห็นว่าการแก้ปัญหายังขาดความต่อเนื่อง และผู้ใหญ่ในสังคมยังไม่มีกระบวนการที่ดี ที่สำคัญไม่มีความเพียรพยายามเท่าที่ควร ส่วนนักเรียนอาชีวะเชื่อว่าทุกภาคส่วนต้องช่วยกัน ทั้งบ้าน โรงเรียน ตำรวจ และตัวเด็กเอง พร้อมทั้งมั่นใจว่ากิจกรรมค่าย เราและนาย อาชีวะอย่างดี มีส่วนอย่างมากที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ปัญหาที่ตรงจุด
จริงๆป้ามีความรู้สึกว่ามันก็เป็นที่ชัดเจนนะว่าเด็กๆไม่ได้ชั่วร้าย แต่เราไม่มีกระบวนการที่เหมาะสมที่ดีพอนะคะที่จะดึงด้านดีของเขาออกมา ป้าว่าผู้ใหญ่ไม่มีความเพียรพยายามที่มากพอในการแก้ปัญหาเด็กๆแล้วที่ทำไปแล้วก็ไม่เคยทบทวนว่ามันถูกผิดตรงไหนแล้วอะไรบ้างที่เราไม่ควรจะทำและอะไรบ้างที่เราควรจะทำต่อเพราะว่าประสบการณ์ของป้าเนาะครั้งนี้ป้าพบว่าผู้ใหญ่ความเพียรไม่มากพอ
ก็เนี่ยแหละครับ อย่างที่บ้านกาญจนาทำอยู่เนี่ยแหละครับ ผมว่าถ้าเกิดทำต่อไปเรื่อยๆ ก็น่าจะลดปัญหาการตีได้ครับ ครับผม ครับ ใช่ครับ ก็มองให้เห็นว่าผลเสียที่จะตีกันเนี่ย เอาอย่างประสบการณ์ผมเนี่ยไปแชร์ให้น้องๆเห็นนะครับ ว่ามันไม่มีข้อดีครับ ถ้าเรายังตีกันอยู่ครับผม
ปัญหาการตีกันนะครับ ก็ถ้าเกิดจะให้ทำจริงๆมันก็เป็นเรื่องยากครับมันก็เป็นเรื่องใหญ่เลยครับ มันก็ถ้าเกิดจะให้เลิกตีกันมันก็อยู่กับทุกคนหลายๆฝ่ายครับ ทั้งโรงเรียนทั้งตำรวจแล้วก็ทั้งพวกระบบของตัวนักเรียนพวกเราเอง
สุดท้ายปลายทางของการแก้ปัญหาอาชีวะยกพวกตีกัน ยังคงต้องอาศัยการผนึกกำลังกันของทุกคนในสังคม และขาดเสียไม่ได้ คือการปรับเปลี่ยนทัศนคติ วิธีคิด และสำนึกรับผิดชอบของนักเรียนอาชีวะ ซึ่งเหยื่อในเหตุการณ์ยกพวกตีกัน และนักเรียนที่ยังคงมีพฤติกรรมดังกล่าว ได้ฝากข้อคิดไปถึงน้องๆนักเรียนอาชีวศึกษาที่ยังอยู่ในวังวนนี้
อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าเราตีกันเราไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ได้เต็มที่ก็ได้ใจเพื่อน ความเก๋าความเท่ในในกลุ่มของเพื่อน แต่อนาคตเราไม่ใช่ว่าอยู่แค่ ตีรันฟันแทงกันแค่วันนี้ อนาคตเราต้องทำงานต้องมี เลี้ยงชีพ ต้องสร้างสร้างเนื้อสร้างตัวเองครับ เราเอามุมดีๆของของเทคโน ไม่ว่าจะเป็นกีฬาหรือว่าการเรียนหรือว่า ในในในสาขาวิชาชีพที่เราเรียนอยู่เอามาอวดกันดีกว่า ไอ้นอกไอ้ไอ้การตีรันฟันแทงกันไม่ต้องมาเอามาอวดกันก็ได้ฮะนั่นมันมันไม่มีประโยชน์ ครับ
ก็ อยากให้คิดไว้มั่งครับ ใจเขาใจเราเราก็ เผาๆลงหน่อย ลูกผู้ชายก็สู้กันแค่แพ้ชนะ ไม่เอาถึงตายหรอกครับ
ไพโรจน์ฟุ้งเฟื่องถ่ายภาพ อนุมาถิ่นทวี รายงาน
จุดเปลี่ยนชีวิตของฉัน นั่นคือโอกาสที่เธอให้กันและกัน ให้ฉันได้รู้ค่า ทุกอย่าง